สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับกลับมาพบกันกับจเด็จมือทองนะครับเมื่อคืนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับแฟรงก์เฟิร์ตของจเด็จมือทองนะครับผมหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวเชียวครับคุณผู้ชมครับไม่พอแค่นั้นตัวที่วางไว้ให้ในครอบครัวนะครับผมก็หวานเจี๊ยบกันเช่นเดิมครับคุณผู้ชมครับรวมถึงรายการสดด้วยนะครับพี่ๆท่านไหนเนี่ยที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมมาติดตามวงการฟุตบอลครับคุณผู้ชมครับสามารถเปิดแอปพลิเคชันสีเขียวนะครับและเพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้ @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับคืนวันเสาร์นะครับผมบอลค่อนข้างที่จะเข้มข้นมากๆนะครับผมมีรายการใหญ่เนี่ยให้ได้ติดตามให้ได้ดูกันหลายคู่ด้วยกันครับคุณผู้ชมครับทั้งทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทางด้านของลาลิก้าสเปนกันโซเซียอิตาลีนะครับผมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับรวมไปถึงอังกฤษแชมเปี้ยนชิพนะครับผมคิกออฟกันค่อนข้างที่จะไวครับคุณผู้ชมครับ 18:30 น.แต่หน้าช่องของเจเด็ดมือทองนะครับผมจะมีเพียงแค่1คิงเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวมารับฟังกันครับสำหรับในค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมครับก็มีบอลรายการใหญ่ๆนะครับผมลีกดังๆเนี่ยหลายรายการด้วยกันครับคุณผู้ชมครับทั้งทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมบุนเดสลีกาเยอรมันกันโซเซียอิตาลีลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับผมนะฮะรวมไปถึงอังกฤษแชมเปี้ยนชิพและอีกหลายๆรายการครับคุณผู้ชมครับให้ได้ติดตามกันนะครับผมส่วนหน้าช่องของเจเด็ดมือทองจะมีเพียงแค่1คิงเท่านั้นนะครับวันนี้เจเด็ดมองไปในรายการของฟุตบอล FA ครับรอบรองชนะเลิศครับคุณผู้ชมครับหลายท่านเนี่ยน่าจะเฝ้าจับตามองนะครับผมนะฮะในรอบ 5 ทุ่ม 15 นาทีครับคุณผู้ชมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับผมแต่บอลคู่นี้น่าจะเล่นสนามกลางนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมเข้าไปดูข้อมูลมาเมื่อสักครู่นี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะจากสถิติในการเจอกันมาของ 2 ทีมนี้ครับคุณผู้ชมครับนะฮะเจอกันมาล่าสุดนะครับปี 2023 และปี 2024 เป็นบอลเสมอซะส่วนใหญ่ครับเสมอ 1-1 แล้วก็เสมอ 4-4 ครับคุณผู้ชมครับนะฮะด้วยฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมต้องบอกเลยนะครับผมว่าสถิติของเขาเนี่ยในบ้านนอกบ้านเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ5นัดล่าสุดได้ชัยมา 3 แล้วก็เสมอ 2 เสมอกับเรอัลมาดริด 1-1 ครับแล้วก็เสมอกับทางด้านของเรอัลมาดริดอีกรอบหนึ่งนะครับผม 3-3 นอกนั้นก็ได้ชัยมาโดยตลอดครับคุณผู้ชมครับตัดภาพมาทางด้านของเชลซีบ้างนะครับช่วงนี้บอกเลยนะผมว่าฟอร์มดีมากนะครับเชลซีของเราเนี่ยใน 10 นัดล่าสุดเลยนะคุณผู้ชมนะไม่พ่ายใครมาแล้วครับคุณผู้ชมครับนะฮะเป็นบอลเสมอแล้วก็เป็นบอลได้ชัยใน 5 นัดล่าสุดของเขาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับได้ชัยทั้งสิ้น 3 นัดแล้วก็เสมอ 2 เช่นเดียวกันนะครับมาพูดถึงความพร้อมของทั้ง 2 ทีมครับคุณผู้ชมครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับผมใน line up ที่คาดการไว้จะไม่มีเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้เหมือนได้รับบาดเจ็บนะครับผมก็ต้องรอดูนะครับผม line up จริงๆที่จะออกในช่วงสักประมาณ3ทุ่ม4ทุ่มอีกรอบหนึ่งครับคุณผู้ชมครับส่วนทางด้านของเชลซีเนี่ยความพร้อมเนี่ยคุณผู้ชมครับตัวเจ็บเดิมๆทั้งนั้นเลยฮะคุณผู้ชมครับนะฮะทัศนฟุตบอลของเจเด็ดมือทองในค่ำคืนนี้นะครับผมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมมีแรงจูงใจเยอะมากครับผมเขาพลาดทางด้านของ UCL มาแล้วก็จะเหลือแค่พรีเมียร์ลีกกับ FA ครับคุณผู้ชมครับนัดนี้นะครับผมเป็นแรงจูงใจที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยได้ชัยในนัดนี้นะครับผมนะฮะเจเด็ดขออนุญาตเก็บกระเป๋าเดินทางไปเที่ยวแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่การเปิดตัว 0.5 0.5-1 นะครับผมแล้วก็จะแขวนกับบอลโอเวอร์ไปด้วยนะ 2.5-3 ครับคุณผู้ชมครับ2แผลในค่ำคืนนี้ขอให้หวานเจี๊ยบกันทุกท่านนะครับผมส่วนรายการอื่นเนี่ยสามารถเข้ามาติดตามกันได้ในครอบครัวฟุตบอลของเจเด็ดมือทองครับเรียนเชิญได้เลยนะครับผม @mt28 ครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าสำหรับวันนี้นะครับเจเด็ดมือทองขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ